สวัสดีครับ ผมป๋าจุ่ยคนสารคามครับผม วันนี้ก็ มาเยี่ยมเยียน FC นะครับที่ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่ง FC ท่านนี้เขาก็ ป่วยหลังจากที่ไปรับ ครั้งที่3นะครับ รับครั้งที่3มาทั้งคู่นะครับ ทั้งผัวทั้งเมียเลย แล้วก็ได้ เข้ามารู้จักกันได้ ส่ง ป๋าจุ่ยคนสารคามและก็โจฮักนะสารคาม ก็ได้ส่ง ชาหินฟ้าแลบนะครับ ไม้ทาน ก็ พอทานแล้วเป็นยังไง ป๋าจุ่ยกับ โจฮักนะสารคามเนี่ยก็เลยมาเยี่ยมเยียน มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังกันว่าการทานชาหินฟ้าแลบ แก้อาการแพ้ ครั้งที่รับหลังจากรับครั้งที่3มาอาการแพ้เป็นยังไง จากประสบการณ์จริงๆของ FC สองท่านนี้นะครับผม อยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ ใครที่แพ้ นะครับ หลังจากที่ไปรับมาครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3อะไรก็แล้วแต่เนาะถ้ามีอาการแพ้ มาพูดคุยกันครับแล้วก็มาฟังประสบการณ์จริงๆจากปากของ FC สองท่านนี้ดูครับผม ไปกันครับ
สวัสดีครับ ผมโจฮักนักสารคามนะครับ
สวัสดีครับป๋าจุ่ยคนสารคามครับนี่
วันนี้เรามีแขกรับเชิญหรือเราเป็นแขก
คือโอกาสดีๆเราได้แวะเวียนมาหา
ที่เราได้มา
FC ที่
ครับ
อาการดีเกิดจากอะไรนะ
เออ
แพ้คุณวัก
อ๋อคุณวัด
แพ้คุณวัก
โอ้เป็นญาติฝ่ายไหนไม่รู้แพ้ <laughs> คือเอาง่ายๆนะครับ
สามเข็ม
เออ
สามเข็ม นาทูลเนี่ยนาทูลนี้สามเข็ม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้นาทูลนะครับ
ครับผม
ที่โจออกคลิปบ่อยๆท่านผู้ชม อันนี้ก็คือเป็นการรีแลกซ์พูดกันธรรมดา
ใช่ใช่เป็นการ
ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรมากมาย
มาเยี่ยมกัน
ครับ
มาเยี่ยมมาเยือน
คือหลังจากที่แพ้มากี่เดือนเนี่ย
อ๋อประมาณ4 เดือนกว่าแล้วครับ
4 เดือน
4 เดือนกว่าๆจะถึง 5 เดือนแล้ว
ก่อนที่จะมาเจอเรา
เออ
เดี๋ยวจะขึ้นรูปตอนที่แพ้ครั้งแรกให้ดูเนาะ
ได้ป๋าเรามีภาพ ส่วนอันนี้ก็คือน้าสมพรนะครับ ที่เป็นแฟนกันนะครับ เป็นแฟนสามีภรรยาที่
ครับผม
ครับ
แพ้เหมือนกันเลย
แพ้
ป๋า
พร้อมกัน
เพราะไล่เลี่ยกัน
ไล่เลี่ยกัน
ไม่นานนะครับ
อ๋อ
ทีนี้เรา
<laughs>
ผมก็ปรึกษาป๋าจุ่ยตลอดนะ
อืม
ว่าเราจะเอาสมุนไพรชนิดใด
ครับ
นะครับ แล้วก็ได้มาทำการบำบัด แต่ว่าสูตรต่างๆเนี่ยผมก็คิดค้นผมก็ถามป๋าบ้างนะครับ
อืม
แต่ทีนี้ด้วยการที่เราติดต่อ เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้คุยกับป๋า
อืม
ครับ
คุยกับผมก็แต่ว่าผมก็จะคุยให้กันฟังตลอด
ครับ
อืม
นะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมมันมีอยู่ว่านะครับ
ครับ
ผมจะให้นะทูลเนี่ยพูดถึงเรื่องความในใจมากกว่า
คือเอางี้ดีกว่าเอาตั้งแต่เริ่มแรกที่
เอาว่าไง
ยังไงถึงมาเจอชาหินฟ้าแลบ เอางี้ดีกว่า
อ๋อ ครับ
เออ
ตอน ตอนแรกๆนะครับผมก็ไปหาหมอทุก
อืม
ทุกที่
ทุกที่
ทุกคลินิก
ทุกคลินิกนั่นแหละ
อืม
ครับ
แต่ว่าก็ไม่ดีขึ้นไม่หาย
เขาสรุปเราว่าเป็นไง
เขาสรุปบอกว่าแพ้โน่นแพ้นี่แพ้อะไรสิ่งแวดล้อมตามบ้านหรือเปล่า
อ๋อไม่ บ้านสกปรกไหม
อ่า
อืมประมาณนั้น
ใช่ครับอืม
เสื้อผ้าใส่ซ้ำไหมมี
ใช่
อืม
ต้นไม้ไหม
เออ
มันก็มีเนาะบ้านคนเนาะ
ครับ
ใช่
ครับก็ ได้ยาแก้แพ้
อืม
ครับผม
เอายามาทาบ้างก็ไม่หายครับ
อืม อืม
ก็เลยมาดู นี่แหละอยู่ๆก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ก็นั่งปลงแล้วล่ะ
นั่งปงไว้แล้วนึกว่า
มันเป็นเยอะ
จะไม่รอดแล้ว
นะฮะมันเป็น
มองมองแล้วว่าจะวันไหน
<laughs> ครับ ครับ
ท้อแท้กับชีวิต
<laughs> อืม
ท้อแท้กับชีวิต
<laughs> หมด
แล้วมาเจอยังไงใครใครให้ดูคลิป
เจอยังไงพอดีแฟน ดู รายการของ คุณโจนี่แหละครับอยู่ YouTube ใน YouTube นี่แหละ
อืมครับ อืม ครับ
ครับ
วันนั้นน่ะก็เลยเจอมาเจอก็แฟนก็เลยบอกให้แฟนติดต่อไปลองดูสิ
อืม
ว่า ยาคุณหมอนี่เป็นไง
อ๋อ
เพราะเราก็ไปหลายทุกที่แล้ว
ครับไปทุกที่หมด
ทุกที่แล้ว
ครับ
แล้วไปหมดแล้ว
ไปมาหมด
ครับผม
เออ
ทุกที่
ครับ
เออ
หมดหนทางแล้ว
ก็เลยมา นี่แหละ ก็ติดต่อกับคุณโจนี่แหละครับ
ครับ
อืม
ก็ได้กินชามานี่แหละ กินชา
กิน ครั้งแรกเนี่ยเอาอาทิตย์แรกเป็นไง
อาทิตย์แรกนะครับยังตอนแรกๆนะมันจะปวดแสบปวดร้อนเลยครับโรคชนิดนี้นี่
ก่อน กินว่ากันเถอะ
ก็ก่อนกิน
ครับ อืม
อาทิตย์แรกอาทิตย์ เอ่อ อาทิตย์เกือบอาทิตย์ที่สองนี่แหละ
อืม
ครับ
มันจะมีผลแบบว่าเราก็ไม่ปวดแสบปวดร้อน
ไม่ค่อยปวดแสบปวดร้อน
ครับ
ครับอ๋อ
ไม่ค่อยปวดแสบปวดร้อน
คือเราทานได้อาทิตย์หนึ่งอาการ
ครับผม
ครับ
ปวดแสบปวดร้อนนี่ลดลง
ลดลง
อืม
ลดลงแล้วก็มีความรู้สึกว่า ยานี่ ดี
มั่นใจไหม
เริ่มมั่นใจขึ้นแล้วครับเออเออกูจะรอดแล้ว
อือฮึ <laughs> กูจะไม่ตายแล้วว่างั้นเถอะ
<laughs> กูจะไม่ตายแล้ว
คือพูดง่ายๆป๋าก็คือว่าตายแล้วเกิดใหม่
ใช่ครับ
อืม
ดีกว่านะดีกว่า
เริ่มโผล่จากหลุมว่างั้นเลย <laughs> แล้วหลังจากอาทิตย์แรกไปอาทิตย์ที่สองอาทิตย์ที่สามนี่เป็นไง
ครับครับ ถ้าเป็น อาทิตย์ที่สองอาทิตย์ที่สามเริ่มมีอาการดีขึ้นดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ
อื มอืมอืม
กิน มาทุกวันทุกวันเออดีขึ้นเรื่อยๆ
อือหือ
สะเก็ดเริ่มตกเริ่มอะไรก็
เริ่มแห้ง
ดีขึ้นเรื่อยๆเริ่มแห้ง
อื มนี่
ครับผม
อืม
เป็นข้อเป็นสิ่ง เนาะมันเป็นอะไรที่แบบ เกินคาด
ครับเกินคาด
เออ
ครับผม
นึกว่าตัวเองจะไม่รอดแล้วเหมือนตายแล้วเกิด
ตายแล้วเกิดใหม่
อืม
ใหม่นี่แหละนี่แหละ
ตายแล้วเกิดใหม่เนาะ
ได้ชีวิตใหม่คืน
ครับ
มันได้
มา
เออ
ชีวิตใหม่ขึ้นมา
ดี จ้ะ
ไม่
บาป
เออ
ว่าจะเป็นเรื่องการงานอะไรเขาก็
อืม
สะดุดหมดเลย
หมดหมดเลยผม
หมดทุกอย่าง
หมดทุกอย่างนะฮะ
<laughs> สะดุดหมดเลย
ถึงเลยว่าบาปบุญก็อยู่กับทุกวันนี้ใช่ไหม
อ่าฮะ
<laughs> งานก็ได้ออก
อ๋อ
รถก็หมด
นี่
อ่าฮะ
งานก็ได้ออกรถก็โดนยึด
<laughs> โดนยึด
อืม
เพราะว่าหมดไปกับการเที่ยวไปรักษาโน่นนี่นั่นนะครับไม่ใช่เบาๆนะ
<laughs> นี่แหละรักษาตัวเองนี่แหละ ครับ ครับ
จ้ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่า
ยังดี ครับผม
อืม
น้าทูลก็กินเรื่อยมา
อืม
ครับ
ทีนี้แต่ละครั้งเนี่ยมันมียุบแล้วมันก็โผล่ขึ้นมาใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ถ้าแบบนี้นะถ้ามันจะมีอาการแบบนี้
อืม
ถ้าเรากินไปปุ๊บเมื่อมันหายตัวหนึ่งมันจะโผล่ขึ้นมาอีกจุดหนึ่ง
อืม
โผล่โผล่เรื่อยๆครับ <laughs> โรค
แต
เหมือนกับที่เราทำช้าเหมือนกับที่เราทำคลิปไว้ทุกคลิปที่
ชนิด่นี้
อืม
ผ่านมามันก็จะเป็นระยะระยะนะ
ครับ หายหายเป็น
โผ ล่ขึ้น
เนี่ย
เป็นหายหายครับ
เรื่อย โผล่มาใหม่อาการปวดแสบปวดร้อนไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
อ๋อ
ไม่มีแต่มีอาการคันครับ
อันนี้คือการเปลี่ยนแปลง
อืมอาการคันเนี่ยยังมีอยู่
ครับ ครับผมครับ
ใช่
แล้วก็อาการอ่อนเพลียไม่มี
มันก็
มี
อืม
อาการ
เรี่ยวมี
ได้
อ่อนเพลียไม่มีนี่ท่านผู้ชมฟัง
แรง
อืม
มียานี่ดีมากมาก
ไว้เลยนะครับ
ครับ
ไม่เพลีย
ก็
ปลูกมันสำปะหลังข้างหลังบ้านนี้ไม่เหนื่อย
<laughs> ไม่เหนื่อยทำเอง
แต่ก่อนนะตอนที่เป็นใหม่ๆนะออกแสงแดดถูกแสงแดดก็ไม่ได้
ไม่เหนื่อย
ไม่ได้
อืม
เป็นผู้ดี
เป็นผู้ดีในบ้าน
ยุบยุบยิบยิบอยู่แต่ในบ้านเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน
คืออย่างนี้นะทูลพอเราจะออกมาโดนแดดเนี่ย
อืม
มันจะมีอาการคันแล้วมัน
<laughs> ใช่
คันตามตัวทุกตั้งแต่หัวยันเท้าเลยใช่ไหม
ครับครับใช่ครับ
มันจะยุบยิบยุบยิบ
อืม
มัน
อ
ขึ้น
ยุบยิบ
ยุบยิบยุบยิบ
ออก มาเอง
ืม
อ๋อ
เลยโดนแสงแดดนี่
อือฮึ
โดนแสงแดดถูก
มันจะขึ้นมาเอง
คือเป็น
แสงแดด
อัตโนมัติเลย
โรคแพ้แสงไปเลย
ใช่
ครับ
ออกไม่ได้เลย
คือคือยิ่งกว่าผู้ดีครับ
ถ้าเหงื่อออก
ตากแดดไม่ได้อ่ะ
มันจะแสบหมด
อ๋อ
แสบ เหงื่อออกมา
อ่าฮะ
ทรมานเป็นและทรมานมาก
เป็นแล้วทรมานมาก
ทุกวันนี้เลย อะเอาให้ได้เดือนหนึ่งเลยอาการพวกโน่นนี่นั่นขึ้นมามีโผล่ไหม
ตอนนี้เหรอครับ
ใช่ใช่
ตอนนี้
ตอนนี้ไม่โผล่เลยครับตอนนี้
จะเป็นเดือนแล้วดิ
เป็นเกือบ่เกือบเดือนแล้ว
ไม โผล่แล้ว
อื
ไม่
เอา
ไม่มี
โผล่
ม
อาการ
เอาละท่านผู้ชม
ไม่มีอาการ
อย่างที่ป๋าเมื่อกี้ป๋าจุ๋ยบอกว่า นานหรือยังที่มันยังไม่ผุดขึ้นมาอีก
เออ
เวลานี้ใช่ไหม
ครับ
อืม
ก็ประมาณร่วมเดือนแล้ว
เกือบเดือน
เดือนแล้ว
เกือบเดือนแล้ว
อืม
แต่เราเป็นระยะมาเรื่อยๆเนี่ยตั้งแต่กินชามาเนี่ยที่ผมนับวันนะ
ครับ
ประมาณ4 เดือนกว่าๆ
4 เดือน
อืม
4 เดือนกว่าๆท่านผู้ชมในการบำบัด
เกือบ 5 เดือน
เออ
ตุ่มพวกนี้แล้วก็ร่วมเดือนมาแล้วเนี่ยที่มัน
อาการเหล่านั้นไม่โผล่ขึ้นมา
ไม่โผล่ขึ้นมาตุ่มไงป่า
อืม
ตุ่มมันไม่มีแล้ว
แต่อาการคันนิดๆหน่อยๆก็ยังมีอยู่
ไม่มีเลยครับตอนนี้
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
ร่วมเดือนเหมือนกัน
เริ่มเดือนเหมือนกัน
ว้าว เป็นอะไรที่แบบ
ต้องนั่นเนาะ
อัศจรรย์นะ
ผมยัง
นะฮะ
คิดแล้วว่าโอ้หายแล้ว <laughs> ดีใจ
แค่
เกิดใหม่ได้ชีวิตให
เลย
<coughs>
ม่ขึ้นมา
เหมือนได้ชีวิตใหม่แล้ว
ป่าว่าสรุปว่ายังไงมันเป็นเกี่ยวกับอะไร
มันไม่มันแค่ชาไม่ได้เคี้ยวไม่ได้สกัดไม่ได้อะไรนะ
ครับ
เนี่ยฮะ
ทำไมตั้งขนาดนั้นน่ะเออ
<laughs>
อย่าลืมนะว่าป่าว่าเราเนี่ยระดมสมองกันนะว่า
อืม
ตั้งแต่เราเนี่ยเราก็จะคุยกับน้าเขาบอกว่ามันจะเป็นช่วงเป็นช่วงมันผุดขึ้นมาเหมือนช่วงเดือนช่วงอนุบาลช่วงประถมช่วงมัธยมคือท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ
อืม
อืม
ทำไมช่วงเป็นคือมันเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวมันก็โผล่มาอีก
อืม
เดี๋ยวก็หยุดก็โผล่มาอีกรูปแบบหนึ่งอีก
เพราะว่า เพราะว่าเลือดของเรามันยังมีเชื้ออยู่
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับ
มันยังไม่หมดไง
ครับ
อืม
อืม
ทีนี้พอยังไม่หมดมันก็จะโผล่นิดโผล่หน่อย
ครับครับครับ
อะไรอย่างนี้คือเหมือนกับว่า ตัวชาไปขับ
ครับผม
ใช่ใช่
มันก็โผล่แสดงผลตามผิวหนังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็ไปกับฉี่ไง
ใช่
ครับ
เพราะเราฉี่บ่อยประธานตัวนี้มันฉี่บ่อยด้วย
ครับครับ
อือหือ
มันก็เป็นประมาณเนี้ยแล้วก็
เยี่ยวบ่อย
เยี่ยวบ่อย
อืม
เยี่ยวบ่อยท่านผู้ชม
กินแรกๆจะเยี่ยวบ่อยแล้วเยี่ยวหลังจากเยี่ยวบ่อยๆแล้วมันจะเริ่มปกติ
นี่เยี่ยวบ่อย
อืม
จะเยี่ยวปกติ
ท่านผู้ชมลองดูใบหน้าสักนิดหนึ่งนะ
อืม
ครับอันนี้มือผมนะครับ อันนี้หน้าเขาแต่ก่อนหน้าเขานี่จะเละมากนะครับ
อืม
ดูไม่ได้
เละมากๆเลย
<laughs>
ดูไม่ได้
อันนี้
ครับ
อันนี้ก็ดูทางด้านนี้
เข้าสังคมก็ไม่ได้
อืม
เนี่ยฮะหน้าหล่อๆอย่างเงี้ย ครับไม่เหมือนหน้าผีเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ
ครับ
ครับผม
จนแทบอยากไม่มีชีวิตแล้วเป็น
เออ
ซึ่งกับคนที่เป็นกับคนที่แพ้หลังจากที่ไป
แรกๆ
ฉีดมาเนี่ยเนาะ
อือหือ
คือใครไม่เป็นไม่รู้หรอก
ว่ามันทรมานแค่ไหน
ใช่
ใช่มัน
ใช่
ใช่
ว่า
ครับ
ใช่
มันทรมานแค่ไหน
ใช่
คือเราไม่สามารถที่ไปถ่ายทอดให้รู้หมด
นะครับ ครับ
ครับ
ถ้าใครดูก็
ป้าอยากรู้ไหมว่าเขาเนี่ย
อืม
ตั้งแต่ฉีดมาเนี่ยจนเข็มสุดท้ายมาเนี่ยกี่เดือนก็ถึงผุด
กี่เดือนครับเออเนี่ย
6 ถึง 7 เดือน
7-8 เดือน
มันเริ่มผุดขึ้นมาเริ่มคัน
7 ถึง 8 เดือนนะ
อืม
เริ่มร้อนเริ่มอะไรอย่าง
อ๋
เออเจ็ด
นี้ใช่ไหม
อ
เจ็ดแปดเดือนล่ะ
8 เดือน
เริ่มแสดงอาการน่ะ
หลังจากฉีดมา 8 เดือน
7 หรือ 8 เดือนนะครับหลังจากฉีด
หลังจากฉีดเดือนสุดท้าย
เออ
ไอ้เข็มสุดท้ายมา
อืมอืม
ครับผม
มันเริ่มมาผุด
เข็มที่เท่าไหร่นะ
เข็มที่สาม
เข็มที่สาม
เข็มแรกก็เป็นชิโน
ครั้งที่สาม
เข็ม2แอดเข็ม3ไฟท่านผู้ชม
อืม
เราจะไม่พูดเต็มคำนะ
ครับมันก็
ครับผม
โอ้หลบ
มันก็
เป็นพร้อมกันนะฉีดพร้อมกัน
เป็นประมาณไล่เลี่ยกัน
ไล่เลี่ยกัน
ค่ะหนูแค่2
ไล่เลี่ยงกันก็
ครับ
เข็มเอง
อ๋
ประมาณ
แต่อาการ
อ
ผมเป็นก่อน
มันยังรุนแรง
ผม
เป็น
แค่
อืม
เป็นเยอะเยอะ
ก่อน
สองเข็ม
เยอะเยอะเยอะกว่า
แต่ผู้หญิงก็อาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าถ่ายเลือดบ่อยไง
ใช่
อืม
ครับ
แต่ป๋าอย่าลืมนะว่า ณทูลเนี่ย เป็นอะไรที่มาเจอเราเนี่ยเขาเป็นเยอะแล้วแต่เป็นช่วง
ใช่อืมเป็นช่วง
ครับ
ๆเป็นช่วงๆ
เป็นเยอะ
เป็นช่วงๆแต่ในการบำบัดรักษาเราที่เราเอาชาไปให้กินเนี่ย
ๆอืม
รวมแล้วก็4 เดือนกว่าๆนะ4 เดือนกว่าๆ
อือฮึ นี่แหละครับว่าโอ้เนาะใครจะ
เท่ากับ
คือเราก็ไม่มีอะไรที่จะมาถามกันหรอกเพราะว่าในคลิปเราเคยทำแล้วแต่วันนี้เป็นการมาเยี่ยมมาเยือน
ใช่ คือเคยอยากมาสอบถาม
นะครับน้องๆนุ่งๆครับ
ที่เป็นจริงๆเป็นยังไง
ครับครับ
ครับผม
<laughs> แล้วกินพอกินชาไปแล้วกี่วันกี่วันแสดงผลให้
ครับ
แสดงผล
มั่นใจเนาะ
ครับ
ใครดู
ก็กินไปเรื่อยๆ
อืม
ไม่ใช่
มันก็ใช้
อย่า
ไม่
เวลาอยู่ใจร้อน
ใจร้อนอย่าใจร้อนอย่า
อย่าใจร้อน
ไม่ได้ ใจร้อนไม่ได้
ต้องใช้เวลา
ยา อะไรนะป๋ายาเปลี่ยนสมุนไพร
อืม ใช
ใช่
่
เดี๋ยวเจ้านั้นก็บอกว่าดีเจ้านู้นก็บอกว่าดีเจ้านี้ก็บอกว่าดีเอา
อืม
อืม
โจก็บอกว่าดีแต่ผมแน่ใจในและก็มั่นใจในตัวที่แบบเกี่ยวกับเลือดนะป๋าเลือดน้ำเหลืองของเราเนี่ย
ใช่เราก็ทดสอบกันมา7 ร่วม8 ปีแล้ว
อันนี้หลายคนแล้วนะณทูล
ครับ
อืม
ในที่ติดต่อมาหาเราเนี่ยหลายคนแล้วนะ
ครับ
อืม
อืม
แต่ว่าณทูลเนี่ยเป็นเยอะมาก กับ
เริ่มแรกเรื่องเบาหวานพวกเราทำมาแรกๆ
อืม
อืม
ตอนหลังมาเรื่องไขมันเลือด
ครับ
ครับ
อืม
พวกแพ้ต่างๆนี่แหละ
ครับครับ
เส้นเลือดตีบพวก
อืม
อืม
ไตพวกตับ
อืมใช่
นะครับที่เราทำขึ้นมา
ครับครับ
แม้แต่ไตนี่ฟอกอยู่ก็ยังดีขึ้นอะไรอย่างนี้
แรกๆนึกว่าจะไม่หาย
โอ้ย
<laughs> ดูดิ
โอ้ย
หน้านะทูลเขา
อืม
อืม
ท่านผู้ชมเนียนนะครับไม่เหมือนแต่ก่อนไม่เหมือนแต่ก่อน
ถ้า
ตอนที่โจทำลงคลิปมาเนี่ยโอ
อืม้
ทั้งน้ำเหลืองทั้งเป็นสะเก็ดเต็มไปหมดเลย
ถ้าขาวหน่อยก็เป็นเด็กสมบูรณ์นะครับ
นะฮะ <laughs> ไม่คือเราได้ยินคำมีคำหนึ่งมานะ
เออ
เขาบอกว่าพอกินชาเห็นฟ้าแลบเข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเขาว่าหน้ายังกระตูดเด็ก
อืม อืม
อืม
<laughs> คือเป็นอะไรที่มาพูดถ่ายทอดประสบการณ์
ครับ
ครับ
จริงๆนะครับให้ดูกัน
ใช่ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าเราจะโมเมหรืออะไรหรอก
ครับครับ
นะฮะ
อันนี้เรื่องจริงชีวิตจริง
จ้ะชีวิตจริงเลยแหละ
นะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้
ครับผม
เพราะว่า
ใครที่เป็นแล้วไปหาหมอที่ไหนไม่หายก็ลองมากินชา
อืม ลองเปิดใจ
ของคุณ
ครับ
กันดู
โจนี่ดูค่ะเปิดโจ
ลองเปิดใจ ครับผม
กินดูมันไม่แพงหรอก
ครับ
เปิดใจเลย
ใช่
ค่ะ
ครับ
อืม
เปิดใจเลย
เออ
มันปรับเปลี่ยนสีผิวใหม่หมดเนาะ
จ้ามันจะทำ
ครับ
อืม
ปรับเปลี่ยนสีผิวใหม่หมดเลย
ปรับเปลี่ยน ทุกอย่าง
ใช่ ก็เนาะก็เราก็ไม่รู้จะ พูดจะถามอะไร
คือเราก็ไม่ค่อยมีคำถามอะไรที่มากมายหรอกป่าเพราะว่าเรามาเห็นวันนี้คือ
ใช่
ครับ
มันแตกต่างจากที่เขาส่ง
ส่งคลิปให้ดูส่งรูปให้ดูนั่นแหละ
ภาพแต่ละภาพมาให้เรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโจก็ได้ทำคลิปมา มามากมายเลย
อืมเนาะ
นะครับมากมายเลยถ้าคนติดตามเราเขาจะรู้
ครับ
บอกว่าวันนี้เป็นการรีแลกซ์มาถามมาเยี่ยมมาเยือนกัน
ครับ
อืม
ที่จังหวัดอะไรเอ่ยเอาตอบสักหน่อย
อ่า
จังหวัดอุดรธานีครับที่บันดุงครับผม
อุด
บ้านดุงอุดรธานีนะ
อืม
ครับ
ครับผม
ท่านผู้ชม โจขับรถมาแบบโจไม่ใช่โจขับรถมานะโจมีคนขับให้
อืม เออแล้วพูดให้ถูกเลย <laughs>
<laughs> โจมีคนขับให้
คือนานๆเราจะออกมาตีนะครับเพราะว่า อย่างเบาหวานเนี่ยก็รู้เยอะแล้ว พูดบ่อยตั้งแต่แรกพูดเยอะ <laughs> แต่นี่มันเป็นโรคเกี่ยวกับ
เป็นอย่างนั้น
อย่างว่าแหละคุณเธอเข้ามาปุ๊บ ครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสาม มันรุนแรง
ครับรุนแรง
บางคนก็จะหนักกว่านี้แต่เราไม่รู้
ครับ
ครับผม
แต่เรามีจะจัดทำรายการไงป๋า
ใช่
แต่อย่างน้อยๆเนี่ยอันนี้ก็เป็น ไม่มันไม่ใช่พื้นฐานนะแต่อย่างน้อยๆก็ให้แสดงแล้วว่า
อืม
เราไม่ได้โมเม
ครับผม
นะครับเราไม่ได้โมเม และวันนี้นะครับคือว่า ผิวกายของเขานะครับทั้งสามีภรรยานะท่านผู้ชม
อืม
อันนี้เขารักกันมากเขาไม่ได้ทิ้งกัน นะครับเขาไม่ทิ้งกันเลยเขาดูแลกันดีมากๆนะครับ
คือ ครับผม
และเป็นครอบครัวที่หรรษาหัวเราะบ่อยคุยกับเรา
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของอารมณ์นะครับเรื่องของอารมณ์และจิตใจเนี่ย
ครับผม
ครับ
มันแย่อยู่แล้ว
อืม
ครับ
นะครับ
อืม
แต่ทีนี้พอได้กินชาหินฟ้าแลบเนี่ย
ครับ
นะครับได้กินชาหินฟ้าแลบแต่เราก็จะปรุงแต่ละอย่างนะ
อืม
แต่เรื่องลึกๆมันเยอะแยะนะครับ
คือมันเยอะแยะเราต้องดูอาการด้วย
ดูตามอาการ
หนักหนักขนาดไหน
ใช่ด
อืมู
ตามอาการว่า
ครับ
ณทูลต้องกินแบบนี้นะนะสมพรกินลองแบบนี้ลองดูนะครับ
ครับผม
คือ
แต่ว่า อาหารการกินเราก็ประคองไปด้วยระวังกันไปด้วย
ใช่ พูดถึงอาหารการกิน ณทูลตอนที่คันยุบยิบยิบยิบอยู่เนี่ย
อืม
ครับ
กินของปลาเอาปลาทูก่อนเป็นยังไงบ้าง
ปลาทูก็กินไม่ได้ครับมันเป็น
มันคันที่แรกๆใช่ไหมเดี๋ยวนี้กินได้ยัง
คันมันคันครับ
อืม
กินได้กินได้ครับตอนนี้กินได้
เอาเดี๋ยวนี้กินได้แล้วป๋า
ครับ
ปลาทูกินไม่ได้แสดงว่าอาหารทะเลก็งดหมดเลย
งดหมดเลยครับ
ช่วงนั้นงด
อ่า
ช่วงนั้นนะ
ทั้งเนื้อสัตว์ทั้งอะไร
อืมช่วงที่เป็นนะ
กินแต่ปลานิลนั่นแหละ
งดหมด กินแต่
<laughs> ได้
เอาปลา
ปลา
ครั้งแรก
น้ำจืดได้
ปลาอย่าง
ครับ
อืมน่าเห็น
เดียว
น่าจะเป็นตะปา
ไหม
ปลาอย่างเดียว
นินแล้ว
<laughs>
ปลาช่อนปลานิล เท่านี้แหละ
อืมนี่ครับปอก
อืม
เอาละอันนี้เราก็ได้มาพูดมาคุยนะครับว่าน้าทูลนะครับกับน้าสมพรเนี่ย
ก็ ครับ อืม
เขาเป็น นี่แหละนะครับเป็นตุ่มน้ำพองตุ่มน้ำใส
ครับ
เต็มตัวไปหมดเลยท่านผู้ชมที่โจได้นำเสนอไปนะครับ
หลังจากไปรับครั้งที่สามมาแพ้เลย
แพ้สุดๆนะครับแพ้
ครับผมก็
ครับ
สุดๆ
แทบหมดตัว
เอา
เออ
อย่างงี้นะทุนถามนิดนึง
ครับ
ครับ
ชิโนเนี่ยมีความรู้สึกยังไงตั้งแต่ฉีดครั้งแรก
ชิโนเหรอชิโน
ขี้เกียจหรือนอนตื่นสายหรืออะไรไหมคืออยากทำอะไรนู่นนี่ไหม
ชิโนนี่ปกติ
ปกติ
อืม
ปกติอยู่
อันนี้คือเข็มแรก
ครับผม
แอดล่ะครับแอด
แอดแอดจะ ลุกไม่ขึ้นละแอด
ขี้เกียจ เลยลุกไม่ขึ้นเลยไม่มีแรง
เจ็บเนื้อเจ็บ
ไม่คืน
ลุกไม่
ตัว
เจ็บเนื้อ
ขึ้นเจ็บเจ็บเนื้อ
เจ็บเนื้อ
เห
เจ็บตัว
เป็นไข้
รอ
ปวดเป็น
เลย
เจ็บทั้งตัวเป็นไข้
ไข้ ครับครับ
ครับ
ลุมๆว่างั้นเถอะ
ครับ
อืม
เป็นไข้ลง
แต่ไม่ถึงกับเป็นไข้แรง
ครับ
ครับ
ลุมๆลุกไม่ขึ้น
แต่ว่าตัวที่สามไอ้ไฟนี่ มันขี้เกียจ
ขี้เกียจ
<laughs> ไม่อยากทำอะไร
ไฟนี่ทำให้ขี้เกียจนะท่าน
ไอ้
ครับ
ผู้ชม
ไฟเนี่ยนะไอ้ไฟนี่ขี้เกียจ
ครับ ขี้เกียจไม่อยากทำอะไร
จำไว้นะจำไว้นะไอ้ไฟขี้เกียจ
ไอไฟขี้เกียจ
ไอ้แอดเนี่ยลุกไม่ได้
เออแอดลุกไม่ได้
ลุกไม่ได้
วันนี้นะครับผมกับป๋าจุ๋ยมาถึงที่บ้านดุงอุดรธานีเนี่ย
เออ ครับ
เป็นอะไรที่เรามาเห็นรอยยิ้มนะครับสองท่านนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นน้าทูลนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็น้าสมพรเนี่ยสองสามีภรรยาเนี่ยวันนี้เราเห็นรอยยิ้มเนี่ยป๋า
อืมใช่
แล้วป๋ามีความสุขไหมล่ะ
ก็ดีใจด้วยก็มีความสุขด้วย
เราก็ดีใจด้วยนะ
เราก็ ดีใจก็เป็นส่วนหนึ่งที่ให้หลุดพ้นจาก
ตรงนั้น
ใช่
ครับ
และก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกด้วยที่คุยกับ
เจ้าตัวจริงๆ
เจ้าตัวหรือว่าเคสที่ว่ารับ1 2 3มา
1 2 3
แล้วก็แพ้ในคลิปแรกนะครับ
นะฮะ อ่าฮะ
ของสองช่องเรา
ครับผม
ก็อยากให้เป็นความรู้
คือตอนนั้นป๋าที่เราบอกว่าเราจะมาสัมผัสตัวเป็นๆที่เราบอกกับแฟนคลับไว้นะ
อืม อืมก็ ครับ
ครับ
คือมันมีแต่ภาพนิ่งที่ถ่ายมา
อืมใช่
ให้ดู
ครับ
นะครับถ่ายมาให้ดูว่า หน้าตาเขาเป็นยังไงก็เจ้าตัวเขาเป็นคนถ่ายให้เราเองแล้วก็ส่งมาทางไลน์
อืม
ครับ
อืมอืม
นะครับแต่ณวันนี้นะครับ
ครับ
เราก็บึ่งรถมาที่นี่แหละบ้านดุงอุดรธานีนี่แหละ
นี่ครับบ้านดุงอุดรธานี
ครับ
เมืองที่เกลืออร่อย
อืม
เรืออร่อย
เกลือหวาน
ครับ
อ้าว
ก
ครับ
อ้าวก็
็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะท่านผู้ชมก็ผมกับป๋าจุ๋ยเนี่ยก็ได้มาทำรายการนะครับว่า
ครับ
เรามาสัมผัสชีวิตจริงนะครับเราไม่ได้แค่ว่า
ครับผม
มีแค่ภาพไปโชว์ให้ท่านผู้ชมเป็นคลิปๆไป
อืม
วันนี้สัมผัสตัวเป็นใบหน้าเป็นๆนะท่านผู้ชมหน้ายังกระตาเด็กสมบูรณ์เลยนะครับเขาบอกน้าสมพรด้วยนะครับเรา
ครับ
ครับผม
ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ
คร
กัราบขอบพระคุณมากๆและก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ
บขอบคุณมากเลยครับก็ อืม
ก็ คือชีวิตมันเปลี่ยนนะป่ามันพลิกชีวิตเป็นอีกแบบหนึ่งเลย
คือเหมือนกัน กำลังตะกายขึ้นจากขุมนรกอ่ะ
ตะกายเลยเหรอ
ใช่
<laughs> ตะกายขึ้นแล้วครับ
เพราะฉะนั้นที่บอกว่าที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่า นรกสวรรค์มันอยู่ในชาตินี้แหละ
ครับ
อือหือ
อยู่กับตัวเรานี่แหละ
อือหือ
ผมถ้าไม่ได้พี่โจ
มัน
กับป๋านี่ก็ไม่มีชีวิต
ครับ
อยู่เหมือนปกติ
หมดอะไรตายอย่างนะ
เหมือนแบบนี้หมดแล้วครับผม
อือหือ
ถ้าไม่ได้เจอพี่โจนะ
นี่ก็
เราก็ดีใจแทนนะ
ใช่ใช่
เราก็ดีใจแทนทีนี้ผมอยากจะฝากไว้นะท่านผู้ชมป๋าเนาะ
ครับ
ผมพูดนิดนึง
อือฮึ
นะครับว่า ผมอยากให้ประชาชนคนไทยนะครับทุกคน
ครับ
เปิดใจกันสักนิดนะครับ
เปิดใจให้กว้างหันมามองสมุนไพร
ถูก
อาจจะเป็นช่องทางใดช่องทางหนึ่งหรือใครก็ได้
ครับ
ลองดูถ้าไม่ดีก็เปลี่ยน ใช่ไหมก็ หลังจากดูคลิปนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะให้เบอร์ติดต่ออะไรก็ติดต่อคุยกันได้ครับ
ครับนี่ป๋ารู้ไหมว่า
ทางไลน์ทางอะไรด้วย
ตั้งแต่เรานำเสนอของเรื่องน้าทูลกับน้าสมพรนะมาตลอดเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวนี้คนที่แพ้คุณวักเนี่ย
อืม
เริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะ
อืม
แต่ทุกคนเนี่ย ดีหมดเลย
ครับผม
ดีหมดเลยไม่มีใครบอกว่าเฮ้ยคุณโจมันไม่หายนะ
อืม
แต่ว่ามันจะผุดผุดโผล่เหมือนกันนะทูลแต่ว่าอาจจะไม่หนักเหมือนเขา
อืม อืม
สองคนนี้หนักมากๆนะครับ
อืม
หนักมากๆแต่ก็เป็นเคสที่ผมได้จัดทำเลยแหละ
ครับ
ได้จัดทำว่า ขนาดหนักแค่นี้เรายังเอาอยู่
ครับเชื่อสมุนไพร สุขภาพของคุณดีขึ้นนะ
ครับ
เชื่อหมอคุณก็ได้ยาฆ่าเชื้อกับยาแก้ปวดนะ อุ้ย
ก็อันนั้นก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนต้องนะครับต้องดูคนที่ใกล้คิดนะครับว่าเดี๋ยวนี้ก็ล้มหายตายจากไปบ้างแล้วก็มี
ครับ
นะครับเราก็ไม่ได้ว่าจะใส่ร้ายใครแต่เราพูดความจริงว่าตั้งแต่หลายๆคนฉีดคุณวักมาเนี่ย
อืม
ให้ไปดูคนข้างๆแม้แต่ตัวเองด้วย
ครับผม ครับผม
นะครับคนข้างๆคือใคร ญาติพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ข้างเคียงกันนะครับให้ดูสองสามีภรรยานี้ไว้เป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นวิทยาการวิทยาทานในการจัดคลิป
ครับผม ครับ
นะครับ ก็คือเอาใบหน้าตัวเองลงมาเลยท่านผู้ชมแล้วมีใครบ้างที่อยากเอาหน้าลงตัวเอง มาโชว์ในจอใช่ไหมอันนี้ก็คือผมนับถือน้ำใจนะ
7 ปี หลังจากไปรับครั้งที่3มาคิดเอาดูเหอะ
อ่าฮะ
มันจะฟักตัวฝังตัวนานขนาดไหน
ครับ
นี่แสดงว่าสุขภาพยังดีอยู่7 ปีนะไอ้7 เดือนนะ
ครับ 7 เดือน7 เดือน
ถ้าคนไม่ สุขภาพไม่ดี โอ้ไม่กี่วันก็ผุดมาแล้ว
ป๋าเคยเห็นภาพที่คุณแม่ที่อยู่สวรรณเขตไหมที่ลาวที่ผมลงไปอ่ะ
อืม อืมอืม
เดี๋ยวนี้เขาดีหมดแล้วนะ
อืม
แต่เรายังไม่มีการนำเสนอแค่นั้นเอง
ครับผมนี่ก็
นะครับ
เป็นอ่ะ
เป็นโรคแพ้คุณวัก
อืม
จะกี่เข็มก็แล้วแต่ท่านผู้ชมมันมาจากการที่เราเลือดเป็นอะไร
อืม โอ้โหเลือดเป็นพิษ
เลือดเป็นพิษท่านผู้ชม
คือขอ
ระบบน้ำเหลืองมันเสียหมดเลย นะครับ
งเรามีอยู่ดีๆแล้วเราก็เอาของไม่ดียัดเข้าไป มันก็ธรรมดาธรรมชาติ
ครับหลังจากที่ล้มช้างสองท่านแล้วเนี่ยนะครับ
<laughs> อืม
ก็อาการก็แตกต่างมากมายที่โจได้
ครับผม
นำเสนอคลิปนะครับ
อืม
อย่างน้อยๆผมก็ขอให้นะครับประชาชนคนไทยเนาะนะทูลเนาะ
สุขภาพดีๆเนาะ
นะสมพรด้วยแล้วก็
ครับ
ให้ดูคนที่อยู่ข้างๆและก็พิจารณามีการเปิดใจ
อืม
แต่ท่านไม่เปิดใจท่านก็กลับไปที่เดิมครับคือไปเก็บถ่านนะ
ครับ อืมขายถ่านไป
ขายถ่านไป
เออ <laughs> โอเคครับผมก็มีอะไรฝากไว้ไหม
คงเข้าใจเนาะ ครับผม ก็มีฝากไว้อย่างหนึ่งว่า หลายๆคนที่ฉีดเข้ามาอย่าเพิ่งนี้แน่ใจเพราะว่ามันมีคำถามนี้ป่ะ
อืม
เอ้พี่โจครับผมฉีดมาตั้งได้ตั้ง 6-7 เดือนแล้ว
อืม
มันเพิ่งโผล่
อ่า
แล้วผมแพ้จริงๆเหรอพี่อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็บอกว่า ระบบน้ำเหลืองมันจะโดนทำลายก็ต่อเมื่อบางคน5 เดือน บางคน6 เดือน7 เดือน8 เดือน9 เดือน
ปีหนึ่ง
10 เดือนปีหนึ่งมันเพิ่งจะโผล่
ปีหนึ่งหรือปีกว่ามันโผล่
มันเพิ่งจะโผล่เพราะฉะนั้นนะทูลกับนะสมพรเป็นตอนนี้
เออ ครับ
นะครับ และมันก็ได้ยุบไป เอาทั้งหมดเลยดีกว่าเพราะว่าเริ่มเกือบเดือนแล้วที่เขาไม่มีอาการคัน
อืม เกือบ100%แล้วถ้าปกติเนาะเกือบแล้วล่ะก็ฝากกัน
ครับผม ครับผม
ก็เปิดใจให้กว้าง ก็ ชีวิตคนเรามันก็ไม่ยืนเนาะปัจจุบันเนี่ยถ้ามีอะไรอย่างนี้เข้ามา
ครับ ครับขอฝากนิดนึง
<laughs> ครับผม
ถ้าหากท่านใดนะครับ จะส่งภาพมาหาโจที่ ID Line และก็เบอร์โทรนะครับ
ครับ
หรือแม้แต่ของป๋าจุ๋ยช่องป๋าจุ๋ยก็แล้วแต่นะครับเราก็
ครับผม
บอกว่าผมขอให้เป็นวิทยาทานก็ยินดีนะครับยินดีในการเผยแพร่
ครับผม ยินดีก็ติดต่อกันมาได้หรือว่า add ไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับทั้งสองช่องนี่แหละ
ครับผม อือฮึ
เออเนาะอ่ะ
โอเคเราจะได้ล่ำลากันแต่คืนนี้ยังไงเราก็ต้องนอนกินช้างที่นี่
โอเค ครับผม ครับผม <laughs> โอเคครับ
โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
รักนะจุ๊บจุ๊บ
<laughs> สวัสดีครับ
แค่นั้นนะทุก